สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะ มาร่วมบุญนะคะที่วัดสุพรรณรัตน์นะคะ ตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้มีการตักบาตรเทโวนะคะ ที่ตำบลพรานนะคะ ซึ่งเป็น งานออกพรรษานะคะ ที่ ได้จัดขึ้นทุกปีนะคะ วันนี้วันก็มาร่วมบุญด้วยนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะ มาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ตักบาตรเทโวโรหณะนะคะ ซึ่งเป็นวันออกพรรษานะคะ ที่ชาวพุทธนะคะ ทุกที่นะคะ ได้ร่วมกันอนุโมทนาในบุญนะคะ วันนี้วันก็จะพาท่านนะคะ มาตักบาตรด้วยกันนะคะ
เปยิ้มหน่อย มาถอยหลังมานี่ก่อน ถอยหลังมาใส่บาตรก่อนแล้ว
จอยยืนไม่ทุ่มนู้นแก
น่ะอมเนี่ยอมลูกอีติ๊ดเนี่ยอมผักตั้งติ๊ดติ๊ดอี
ชัดไหมคะ
โอ้มาตรวจแน่บ้านบางละเด้อ ก็เพลกบางเด้อ เพลกบางเด้อ
วันนี้ก็เป็นวันออกพรรษานะคะ ตักบาตรเทโวโลหณะนะคะ ที่ตำบลพรานนะคะ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็มีนะคะแม่แม่พี่พี่น้องๆนะคะ นำข้าวสารอาหารแห้งนะคะ
ของน้อยมีกี่อัน
มาตักบาตรเทโวกันนะคะ
ดูแล้วว่า
ทุกท่านก็มีความสุขนะคะก็มีเด็กๆนะคะ มาตักบาตรเทโวด้วยนะคะ วันนี้คนมาตักบาตรเทโวเยอะมากเลยนะคะ
ป้าไลฟ์สดแล้วนะ ดูนี่นะป้าไลฟ์สดแล้วนะ ลาเก้า มาแล้ว
จะเอ็ก
ยาย
มือยายอยู่นี่
ดูนมได้ทีนะดูดักนมได้ทีเออดัก
เอ้อันนี้กี่ซี่กี่ตึกซี่
โอ้ได้จ้ะ อย่าไปเอาเลยอย่าเอา
ใส่ถุง
จ้า
ทีเดียวเลยอ่ะเดียวจบ เอาไม่เอาเว้ย
ดอกไม้นะดอกไม้
มีหนึ่งได้เดียว
จะถือไปข้างหน้าก่อน
นะ
ถ่ายไปเรื่อยๆด้วยนะจ้า
เดี๋ยวพระมาถึงก็ใส่เลย
จ้า
อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยอ่ะ
สาธุด้วยค่ะ
บรรยายด้วยบรรยายด้วย
จ้า
นี่เร็ว
กิมโยอะไรเก่ง โอ้นี่นะ
ค่ะวันนี้ที่ตำบลพรานนะคะอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็มี การตักบาตรเทโวโรหณะนะคะ ซึ่งมีคนมาร่วมบุญตักบาตรเทโวนะคะ เนื่องในเทศกาลออกพรรษาเยอะมากนะคะ วันนี้ทุกท่านก็มีความสุขมากนะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ สาธุค่ะ ค่ะแล้วก็มีเด็กๆนะคะ แต่งกายสวยงามนะคะ วันนี้ก็ใส่ชุดไทยนะคะ มาร่วมบุญกันนะคะ ทุกท่านก็มีความสุขนะคะ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ค่ะสาธุด้วยค่ะ
อะไรคะ
ค่ะ
ค่ะ
อนุโมทนากับทุกท่านนะคะ ตอนนี้หลวงพ่อนะคะ เจ้าอาวาสนะคะ ก็ได้มารับบาตรนะคะ ญาติโยมนะคะพุทธศาสนิกชนนะคะที่ ตำบลพรานนะคะอำเภอขุนหาญนะคะ จังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีพิธีใหญ่มากนะคะ ตักบาตรเทโวนะคะ แล้วก็มีเทวดานะคะ นางฟ้านะคะ ได้นำขบวนนะคะ ในการตักบาตรเทโวนะคะ ตอนนี้หลวงพ่อนะคะก็ได้มารับบาตรนะคะ กับคณะญาติโยมนะคะ ที่ตำบลพรานนะคะ
นางฟ้าไหม
แต่งตึงกรบเด็กไง
ใช่กิน
ตาใส่เงิน
ไม่เอา
นู่นนู่นตามมาแล้วใส่เร็ว
ค่ะตอนนี้วันก็จะตักบาตรเทโวกันแล้วนะคะ
มา
หลวงพ่อได้นำ พระภิกษุสงฆ์นะคะ มารับบิณฑบาตนะคะคณะญาติโยมนะคะของตำบลพรานนะคะ ซึ่งเป็นการตักบาตรเทโวโลหณะนะคะที่ยิ่งใหญ่นะคะเนื่องในเทศกาล ออกพรรษานะคะ
แม่น้องผู้ใหญ่ไหม
ไปช่วยยายหยิบของ
คุณยาย
จ้า ไม่เป็นไรลูก
เอาน้ำเอ็มเอาน้ำเลยว่าจะนำน้ำเอาน้ำด้วย น้ำ
จะ หลวงพ่อ
ก่อนนะคะรีบหน่อยแม่ไม่ไปล้างเอา ที่เก่ง
นะ
เนี่ย
นะ
ลูก
กินเลย
ใส่ถุงกินเลย
กินใส่กิน
แม่หนูได้งานเลย เนี่ยค่ะ
ไปบาทอ่ะไม่เอา
ครับฟังก็
พ่อมาแล้ว
สิบองค์ข้างหลัง
นี่ไงนี่ไงตรงนี้ลูก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่ทำไม นี่นี่ยายอยู่ตั้ง
แล้วก็มันแยกแยกแยกไข่แต่ไข่มาม่าแต่มาม่า
ไม่แม่พาไปใส่ไป
ยื่นได้ไหมแม่
ค่ะ
โอ้ได้ถ่ายวิดีโอ
ไปใส่สินะไปใส่ที่โน่นพ่อเดินไปโน่น
หลวงพ่อมาแล้วสาธุ นี้วันก็ได้มาตักบาตรกันแล้ว
น้องเฟิร์สไปใส่สิ
ตรงโน้นค่ะ
ใส่ใส่ได้
อ๋อค่ะ อาแม่จัด
ยื่นถูกไหม
เอาน้องเฟิร์ส
ง่วงนอนนะ
ตอนนี้บางท่านก็เริ่มกลับกันแล้วนะคะเพราะว่า ตอนนี้ก็ กำลัง ตักบาตรนะคะ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็มีสามเณร ค่ะแม่ค่ะก็มีสามเณรด้วยนะคะ สาธุค่ะ
ใส่เหมือนใส่ให้หมดเลย
ค่ะสาธุค่ะแม่สาธุด้วยค่ะ นี่ก็สามเณรองค์สุดท้ายนะคะ บางท่านก็แยกย้ายกลับกันแล้วนะคะขอโทษนะ
ขอบคุณมากค่ะ เดินอยู่
<laughs>
นี่ค่ะมีซอง
ค่ะวันนี้ทุกท่านก็มีความสุขกันมากนะคะตอนนี้วันก็ ตักบาตรเทโวนะคะเสร็จแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้หลวงพ่อก็ได้ บิณฑบาตนะคะรับ ข้าวสารอาหารแห้งนะคะแล้วก็ปัจจัยนะคะ เพื่อที่จะนำไปทนุบำรุงนะคะพระพุทธศาสนานะคะ ตอนนี้บางท่านก็ยัง ไม่ได้ใส่นะคะเพราะว่า หลวงพ่อนะคะเดินทาง รับบิณฑบาตนะคะยังไม่ถึงนะคะเพราะว่า คณะญาติโยมนะคะชาวตำบลพรานนะคะ ร่วมแรงร่วมใจนะคะ น้อมนำนะคะ ตั้งจิตแล้วก็อธิษฐานนะคะ นำข้าวสารอาหารแห้งนะคะ มา ถวายนะคะ เนื่องในเทศกาลออกพรรษานะคะ เพื่อเพิ่มบุญบารมีนะคะ และนำความสุขมาให้กับทุกท่านนะคะ เป็นความปลื้มปิติยินดีนะคะ ที่ทุกท่านนะคะ ได้มา ตักบาตรเทโวโรหณะนะคะ วันนี้วันก็ได้มาร่วมบุญที่ ตำบลพลานนะคะ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีประเพณีนะคะ ตักบาตรเทโวทุกปีนะคะ ค่ะวันนี้วันก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ วันจะได้พาท่านนะคะ ไปชม สาระดีๆนะคะวันนี้ก็ได้ ร่วมบุญแล้วก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะคะ ที่ได้ มาร่วมแรงร่วมใจนะคะ มี ความศรัทธานะคะเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาทุกท่านนะคะ ได้มาร่วมแรงร่วมใจนะคะ และทุกท่านก็พบกับความสุขนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ